โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปเกม เจ็ดบาปของเราในวันนี้ครับ หลังจากที่เราเปิดได้ Elizabethนางฟ้ามาแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องพาน้องเขาไปจัด pvp ซะหน่อยนะครับสำหรับ pvp ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็ยังคงเป็น pvp ในโหมดสามัญ สี่ต่อ สี่ นะครับ อาทิตย์นี้ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ที่กฎ สี่ต่อ สี่ จะอยู่กับเรานะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ได้ลองเล่น pvp นะครับน่าจะเจอปัญหา Elizabethนางฟ้าไม่มากก็น้อยนะ เพราะตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ทำให้เกมค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ เพราะถ้าเราจะฆ่าทีมที่มี Elizabethนางฟ้านะครับ เราจะต้องฆ่าหลายรอบนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill แบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับท่าแรกศาสตร์ประกายแสงนะครับ ท่านี้จะสามารถโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ได้นะครับ ที่การขั้นสองเนี่ยจะติดหนึ่ง turn และที่ขั้นสามจะติดถึงสอง turn ครับส่วน skill ต่อมาพรจากนางฟ้านะครับ Elizabethจะสามารถสร้างม่านป้องกันให้กับสมาชิกพวกพ้องได้นะครับ ซึ่งโล่ของ Elizabeth อันนี้ครับต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าศัตรูจะไม่สามารถโจมตีติด critical ได้นะครับ รวมไปถึงค่าเจาะเกราะเนี่ยก็จะเจาะไม่เข้าด้วยครับ ส่วนไม้ตายของ Elizabeth นะครับ Elizabeth จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นก็จะมอบเกราะสะท้อน damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาถึงสอง turn ด้วยกันครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมอบเอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิตครึ่งหนึ่งของ damage ที่สะท้อนกลับไปหาศัตรูได้ด้วยนะครับสำหรับไม้ตายของ Elizabeth นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดเรากะไม่ดีเนี่ยโจมตีเข้าไปมีโอกาสตายเองได้เลยนะครับ passive เอกลักษณ์อ้อมกอดของนางฟ้าสำหรับ passive เนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญที่สุดแล้วครับถ้าเกิดพวกพ้องเสียชีวิตรวมไปถึงตัว Elizabeth เองนะจะทำการชุบชีวิตโดยเลือดที่คืนมาเนี่ยจะเป็นเลือดก่อนที่เราจะโดนตีตายนะซึ่งมันจะทำงานเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับและ Elizabeth ต้องเข้าร่วมต่อสู้ด้วยนะครับก็ถ้าเห็นจาก skill นะก็จะเห็นได้ว่าท่าของ Elizabeth นี่น่ารำคาญหลายท่ามากๆนะครับโอเคครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลอง Elizabethนางฟ้ากันเลยดีกว่าครับสำหรับทีมที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผมจัดมาเพื่อเอาไปเจอกับ Elizabethนางฟ้าฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะซึ่งผมก็จะใช้เป็นมอนสปีดเขียวโกเทอร์เขียว Elizabethนางฟ้าแล้วก็เคียวนะครับผมจะกินเป็นสตรอเบอรี่นมสดนะเพราะว่าเพราะ Elizabethนางฟ้าถ้าได้เปิดเกาะแล้วเราสามารถเปิดเกาะได้นะครับผมบอกเลยว่ามันโกงมากๆครับโอเคครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับโอเคครับก็เราได้เริ่มก่อนนะค่าพลังเรานี่นำไปไกลเลยครับก็เดี๋ยวผม buff Elizabethนางฟ้าขึ้นมาเลยนะแล้วก็ใส่กรอบไปเลยครับส่วนอีกใบนะครับผมตี King ไว้ก่อนแล้วกันมา
みんなのためです。
いつまで耐えられるかな。
มอนสปีดโคตรแรงครับบอกเลย ผมใช้การ์ดใบเดียวเน้นโจมตี King ไว้ก่อนนะ โอเคครับ ต้องตายแล้วล่ะ King เรียบร้อย โอเค ก็ศัตรูไม่มีแก้แล้วนะครับ สถานะตรงนี้ใช้เกาะ Elizabeth นะครับ ใช้โกเทอร์กับมอนสปีดไปเลยนะ เน้นฆ่า Elizabeth ก่อนเลยครับ
うん？いつまで耐えられるかな。
โอ้โห เดี๋ยว โคตรแรงครับ มอนสปีด ทีเดียว Elizabeth จังเกือบตายนะ ก็เดี๋ยวผมใช้เคียวนะครับ ฟาดไปเลยนะ สองอัน แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ผมใช้ Elizabeth จังนะครับ stun ไว้ก่อนนะ มาโอเคครับ ลอสเวนี่น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเราแล้วนะตอนนี้
みんなのためです。
ก็โจมตีลอสเวนไปเลยครับ มา
うん？いつまで耐えられるかな。
โอเคเรียบร้อย ต่อไป Elizabeth จัง อื้อหือ เกาะนี่หนามากๆนะครับ เอาจริงๆ
みんなのためです。
ก็มาปิดเกมกันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าปิดได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมบัฟเคียวนะครับ แล้วก็ต่อยไปเลยมา สองตัวครับ โอเค เรียบร้อยหนึ่ง เมอร์ลิน อื้อหือ ไม่ตายครับ <laughs> ต้องอีกรอบนึงนะ เรียบร้อยครับ
できたよ。感想のほど。
โอเค เราได้เริ่มก่อนนะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าเราก็จะเจอแต่ทีมลอสเวน Elizabeth รัวๆแน่นอนครับ มา ก็ผม buff Elizabeth จังไว้เลยนะ แล้วก็อีกใบนึงเนี่ยผมตีเป็น King ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า King มันสามารถรักษาไฟไหม้ได้นะ
みんなのためです。
いつまで耐えられるかな。
みんなのためです。
เน้นโจมตีไปที่คิงเหมือนเดิมนะ มา
悪夢から覚めることはできない。
あまり無理するなよ。
はい、フォシライゼーション。
คิงรักษาเราก็จุดไฟใหม่ได้นะ มาต่อยไปให้หมดเลยครับ
いつまで耐えられるかな。
เออ มอนสปีดของเราโคตรแรงอยู่แล้วนะ โอเคเรียบร้อยคิง น่าจะไม่ตายครับรอบนี้
諦めるのはまだ早いです。
อื้อหือ มอนสปีดของเราโดนเล็งก่อนแล้ว มาก็น่าจะเก็บคิงได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ผมทำการ stun ลอดเวนไว้ก่อนแล้วกัน
悪夢から覚めることはでき
โอเค เรียบร้อยครับคิง เผลอๆตายเลยนะเนี่ย
諦めるのはまだ早いです。
อือหือ เหลือนิดเดียวครับ
諦めるのはまだ早いです。
これでどうだ。
諦めるのはまだ早いです。
ก็ไม่เป็นไรนะ เรายังเหลือการ์ดโจมตีของโกเทอร์อยู่นะครับ ก็มา buff แล้วก็ใช้ไปเลยแล้วกัน แล้วผมก็ทำการรวมการ์ดทิ้งไว้ก่อนนะ มา
悪夢から覚めることはでき
โอเค เรียบร้อย
これでどうだ。
โดนแบบนี้นี่ขยับไม่ได้เลยครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขยับการ์ดเอาได้นะครับอันนี้ โอเค มา
バイバーイ。
โอเค ศัตรูยอมแพ้ครับ โอเค ก็มา fight สุดท้ายของวันนี้นะครับ โห แน่นอนว่าเรายังอยู่ครับ ลอร์ดเวน อลิซาเบธ คิง แล้วก็โกเทอร์แดงครับ ก็ใช้เหมือนเดิมเลยครับ buff อลิซาเบธสร้างเกาะนะครับ แล้วก็โจมตีไปที่คิงครับ
みんなのためです。
いつまで耐えられるかな。
โอเค ติดคีย์ด้วยนะ รอบนี้โคตรแรงก็เดี๋ยวผมลองจัดการคิงดูเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะจัดการได้หรือเปล่านะครับ มา
あまり無理するなよ。
อื้อหือไม่ตายนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าเก็บชีวิตแรกได้ครับ โห ลอดเวน ไม่มีเกาะนี่โคตรแรงนะ ตายเลยวะเนี่ย อื้อหือ มอนสปีด ไปแล้วหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมใช้เคียวนะ น่าจะเก็บได้นะครับ คิดว่าเก็บได้นะ เอาจริงถ้าเอาชัวร์เนี่ย ผมต้องตีซ้ำไปอีกทีนะ แล้วก็ stun ลอดเวนไปครับ มา ได้ไหมโอเคเรียบร้อย อือหือบอกเลยครับถ้าเกิดไฟไหม้เยอะๆแล้วไม่มีคิงนะ จี จี ครับแบบนี้ เรียบร้อยศัตรูยอมแพ้ครับ
お怪我はありませんか？
โอเคครับก็สำหรับคลิป pvp Elizabeth นางฟ้าในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Elizabeth นางฟ้าใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วครับคือถ้าคนไม่มีเนี่ยรับรองว่าเล่นยากแน่นอนครับคล้ายๆกับตอนที่ดัตลอดเวนมาใหม่ๆนะแต่สำหรับอนาคตนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะเพราะเกมเจ็ดบาปนะครับมันจะออกตัวมาแก้ทางเสมอครับเพียงแค่เราอาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่มี Elizabeth นางฟ้านะครับแล้วก็อยากจะได้ทีมที่เอาไว้รับมือกับแก๊ง Elizabeth นางฟ้าเดี๋ยวไว้คลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดทีมที่ไว้ใช้รับมือกับ Elizabeth นางฟ้าให้กับเพื่อนๆกันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ